สวัสดีค่ะอนงพัฒน์ตารักษาวันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ วันนี้นะคะนงจะมา บอกเคล็ดลับนะคะว่า นาแปลงเนี้ยนะคะ คือตอนแรกก็มีปัญหานงเองเข้ามานะคะ ก็คือได้ต้นก็จริงนะคะ แต่ ไม่ได้ข้าวค่ะ พอดีมาดูนะคะ ดินมีปัญหามากเลย พอดินมีปัญหานงก็แนะนำนะคะ โอ้ชุดนี้เลยนะคะ ชุดยูโอนิกนะคะไบโอซอยคัฟเวอร์กรีน พอเสร็จแล้ว ชุดนี้ค่ะสามารถปรับปรุงดินนะคะ ดินที่เป็นสนิมดินที่เป็นเค็มนะคะ ไม่ได้ข้าวเลยได้ต้นข้าวก็จริง แต่ไม่ได้เมล็ดข้าวเลยนะคะ พอไม่ได้เมล็ดข้าวทำไงเสียเวลานะคะ พอเสร็จแล้วมาใช้ชุดนี้ ปรากฏว่าโอ้โหแตกต่างกับหน้าที่แล้วเลยค่ะ รอบที่แล้ว รอบที่แล้วได้สามเกวียน แต่รอบนี้นะคะ ได้สิบสองเกวียนโอ้โหสุดยอดยูโอนิกนะคะ ปรับโครงสร้างดินทำให้ดินมีจุลินทรีย์ดำทำให้ดินร่วนโป่งนะคะทำให้รากไปหาอาหารดี วิธีใช้นะคะยูโอนิกใช้ง่ายค่ะหนึ่งขวดได้สิบไร่โอ้โหคุ้มมากๆนะคะไบโอซอยก็สิบไร่สองถุงคัฟเวอร์กรีนเก้าสิบไร่ก็หนึ่งขวดอ่าสามารถนะคะผสมน้ำใส่ถังเสร็จแล้วก็ไปใส่กะลอน ใส่กะลอนเสร็จก็เอาไปหยดตามรถขุบค่ะ ไม่ต้องไปแบกไปฉีดเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ หยดตามรถขุบเลย พอเสร็จแล้วหมักไว้สักสองสามคืนโอ้โหดินนุ่มดินนิ่มนะคะ ดูดซับจับยึดนะคะทำให้ดินเนี่ยดีขึ้นนะคะ ไม่ทำให้ดินเป็นสนิม ไม่ทำให้ดินเค็ม สามารถเพิ่มธาตุอาหารทั้งหมดเลยในดินนะคะ แล้วก็ทำให้พืชได้ผลผลิตดีแน่นอนค่ะ ชุดนี้เลยค่ะ
แล้วก็ทางบริษัทก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาแนะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆกับพวกเราค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ